สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเริ่มการวิเคราะห์ดวงดาวว่าส่งผลยังไงกับท่านบ้างนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ดาวประจำตัวของท่านนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันก็คือดาวพระพุธนะคะ ตอนนี้พระพุธได้โคจรอยู่ที่ราศีเมถุน ซึ่งก็เป็นบ้านของพระพุธเท่ากับดาวประจำตัวท่านได้เกษตรคือความมั่นคงและ กุมกับดาว พระอาทิตย์นะคะ ซึ่ง จริงๆพระอาทิตย์ได้ราชาโชคนะคะ แต่พระอาทิตย์มาจากเรือนวินาศ อ่าวินาศกุมกับตนุลักษณ์ของท่านอยู่ในเรือนคำว่ากรรมะ เพราะฉะนั้นถ้ามองมันก็จะมีผลในเรื่องของการโยกย้าย ท่านอาจจะย้ายงานมาไม่นานก็ได้อ่าหรือถ้ายังไม่ย้ายก็น่าจะมีเหตุการณ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน ไม่ว่าจะย้ายเพราะท่านตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในแง่ของย้ายบริษัท หรือ อ่าเป็นการย้ายองค์กรย้ายบริษัท หรือแม้กระทั่งทำธุรกิจย้าย สำนักงาน รีโนเวทบ้านปรับปรุงบ้านอะไรเนี่ยมันจะเข้าไปเกี่ยวข้องแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าดาวที่อยู่บ้านของพระอาทิตย์ก็จะส่งผลไปถึงพระอาทิตย์ที่กลุ่มกับตนุรักษ์ของท่านก็คือเรือนวินาศนั่นเอง นะคะ ที่จะเป็นประเด็นนะคะอย่าง อะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่าน แต่อาจารย์มองว่าต้องมองว่าการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะคะ เพราะว่าอะไรพระอาทิตย์เนี่ย <coughs> ขอประทานโทษค่ะ <coughs> ถึงแม้พระอาทิตย์เนี่ยจะมาจากเรือนวินาศแต่วินาศมันคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมพอไปอยู่กรรมะและกุมกับพระพุทธเกษตรราชาโชคพระอาทิตย์จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตความก้าวหน้านะคะ อย่างเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยดาวกระดุมพระไปอยู่เรือนวินาศอ่านะคะพอเป็นเรื่องของการเงิน ก็จับคู่กับพระอังคาร อ่าที่มาจากเรือนมรณะวินาศอ่าถ้ามองดีก็คือปัญหาต่างๆมันได้คลี่คลายและจบลงนะคะคำว่ามรมรณะวินาศ นั่นแหละค่ะจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อ หนึ่งการเงินที่ผ่านมาอาจจะติดติดขัดขัดใช้จ่ายออกไปเยอะอ่าทำโน่นที่ทำนี่ตลอดเงินเข้ามาก็เก็บไม่อยู่อันนั้นตอนนี้พอท่านเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะวินาศไปอยู่กรรมะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบทบาทในเรื่องของการทำมาหากินของท่านนี่แหละมันจะทำให้เงินไหลเข้ามาแล้วเก็บ เงินได้นั่นเองนะคะ ก็จะแปลความหมายแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อความรักนะคะ ถ้าเป็นความรักเนี่ยดาวพระฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำ เอ่อ เรือนปัตตนินะคะแต่ก็เป็นดาวประจำเรือนพันธุด้วย พันธุปัตตนิมรณะนะก็อาจจะแปลว่า ถ้ามองดีนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ย้ายบ้านไปอยู่บ้านคนรัก อ่ะอย่างนั้นดีบางคนแต่งงานแล้วไปอยู่บ้านของสามีหรือของภรรยาเนี่ยมองแบบนั้นจะกลายเป็น อริมรณะปัญหาก็จบแบบนั้นก็ได้นะบุตตาอริอ่าเป็นการลงทุนการเริ่มต้นเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อ ให้จบปัญหานะคะอ่าแต่ถ้าอีกมุมนึงก็ต้องยังต้องระวังในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยเหมือนเหมือนกันนะคะถ้าไม่ได้แปลว่า ย้ายไปอยู่บ้านคนรักเนาะอีกอันนึงที่จะแปลได้นะคะในเมื่อปัตตนิ อ่านะคะ ไปอยู่มรณะแล้วมรณะมาอยู่วินาศเนี่ยอืมนะคะ ระวังทะเลาะเบาะแว้งเพราะเรื่องของมือที่สามได้ด้วยเหมือนกันพระศุกร์พระอังคารกุมกันอยู่เรือนวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นมือที่สามอาจจะเข้ามาทำให้ท่าน มีปัญหาได้ไม่ว่าจะเข้ามาทางตัวท่านหรือทางคนรักของท่านอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน นะคะแต่ถ้าความหมายดีอันนึงท่านกับคนรักห่างกัน คนรักของท่านอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรือตัวท่านเองก็เป็นไปได้ที่อาจจะต้องห่างๆกันสักพัก ในความหมายที่ปัตตนิมาอยู่เรือนมรณะแล้ว เจ้าเรือนมรณะมาวินาศ นะคะก็จะ แปลความหมายแบบนั้นนะคะเพราะจะทำให้ท่านแบบห่างๆกันไม่เข้าใจกันในช่วงแบบนี้ได้ ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ถ้ามองก็คือต้อง เขาเรียกว่าเรื่องของอารมณ์อ่ะก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน นะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ โยกกับ พระอังคารพระพุธก็โยกกับพระอังคารคือตัวท่านโยกกับดาวคำพูดวิวาทะ นะคะและยังเป็นดาวเรื่องของสัญญาเอกสารที่ ไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันหรืออะไรกับใครเนี่ยก็ต้องยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ อืมในนี่คือเรื่องราวนะคะต่อไปในวันที่ สี่นะคะพระพุธพระพุธย้ายมาที่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพคำว่าลาภะอ่าอันนี้ดีค่ะจะกลายเป็นดีแล้วนะทีนี้เพราะว่า เป็นดาวประจำตัวท่านที่ได้มา อยู่เรือนของพระจันทร์เป็นเรือนคู่มิตรและเป็นธาตุน้ำพระพุธก็เป็นธาตุน้ำนั่นเอง จึงให้ความหมายของความเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องของ ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้วหลังจากที่พระพุธมาอยู่ตำแหน่ง ลาภะนั่นเองนะคะอยู่เรือนลาภะนะคะก็ถือว่า จะดีจะปังนะคะ อ่าแล้วก็วันที่ สิบสี่นะคะ พระเกศก็จะย้ายขึ้นไปสมทบเลย พอพระเกศเขาจะเดินย้อนขึ้นไปเจอกับพระพุธ ก็จะกลายเป็นเรื่องของทำอะไรสำเร็จได้ง่ายขึ้นพระพุธกับพระเกศจะเป็นคู่ดาวที่ไปกระตุ้นคือพระเกศนั่นแหละไปกระตุ้นให้ตัว เจ้าชะตาคือตัวท่านเนี่ยราศีกันเนี่ย ทำอะไรรวดเร็วขึ้น คิดการอะไรนะคะดาวความคิดสติปัญญาในเรื่องของงานการลงทุนอะไรท่านจะคิดได้เร็ว จบได้เร็ววินาศได้เงินเข้ามาถึงตัวเองได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะพระอาทิตย์ โยกกับพระศุกร์นะคะโยกกับพระศุกร์อยู่นะคะ และพระอาทิตย์อยู่บ้านของพระพุธจึงบอกว่าเงินเพราะพระศุกร์เป็นดาวการเงินอยู่เรือนกระดุมพระ มาอยู่เรือนของพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไปอยู่บ้านของพระพุธที่เป็นตนุรักษ์ท่านท่านจึงจะมีเงินเข้ามาเยอะในช่วงแบบนี้ค่ะ อ่าดาวก็จะถึงกันแบบเงินจากทางไกลก็ได้จากต่างประเทศก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะบอกว่าเงินจากคนรักสนับสนุนด้วยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะในช่วงแบบนี้จะกลายเป็นดีไป นะคะมองมุมดีแล้วก็วันที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดกรกฎาคมดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาที่ราศี กรกฎมาเจอกับพระเกศกับพระพุธก็เป็นการแบบกระตุ้นกันน่ะ กระตุ้นให้การทำงาน ในเรื่องภพ โชคลาภเนี่ยมันมีขึ้นแบบปาฏิหาริย์ได้เพราะพระเกศเป็นดาวแห่งปาฏิหาริย์ เออนะคะพอมาเจอพระเกศพระอาทิตย์ก็จะเหมือนกับเป็นดาวของการกระตุ้น นะคะ เพราะพระอาทิตย์เป็นธาตุไฟนะก็จะกระตุ้น ทำให้ เรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ จะเข้ามาเยอะแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้น พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งคำว่า มหาจักรนั่นเองนะคะ ถึงแม้จะมาจากคำว่าวินาศนะ วินาศลาภะมันแปลว่าสิ่งที่เสียหายสิ่งที่ท่านอาจจะมีปัญหา ท่านสามารถเอามาแก้ไขได้ที่อาจารย์พูดที่ก่อนหน้านั้นเป็นเป็นประเด็นปัญหาถ้าอาจจะไปเจอปัญหาในเรื่อง สัญญาตัวเลขข้อมูลหรือ เอ่อปัญหากับคู่ค้าคู่สัญญาหรือกับคู่รักท่านก็แล้วแต่พอเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ลาภะแล้วโยกกับลัคนาท่านได้แล้วก็กุมตนุรักษ์ของท่านอยู่เนี่ย มันจึงให้ผลประโยชน์นะ ผลประโยชน์ในเรื่องของเงินแบบไม่คาดฝันเข้ามาก้อนใหญ่ๆเพราะว่า เป็นคู่มิตรอยู่เรือนของพระอาทิตย์นี่ เห็นไหมฮะดวงดาวเนี่ยมันจะถึงกันแบบนี้ พอมาอยู่บ้านพระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์กุมตนุรักษ์และเป็นมหาจักรมันก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่เลย อ่านะคะโชคลาภเงินมหาศาลอะไรก็ว่าไปนะคะมันก็จะเกิดความแบบ เป็นอะไรที่มันเป็นช่วงดีๆของท่านเกิดขึ้นนะคะทีนี้ในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยดาวตนุรักษ์ของท่าน จะย้ายมาที่ราศีสิงห์แหละทีเนี้ย อ่าช่วงนี้ก็เรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปอีก อ่าเรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าท่านไปอยู่ภพวินาศอ่าพอภพวินาศอาจจะแปลว่าอ่าท่านต้องเดินทางไกลไหม อ่าหรือ เอ่อวินาศอันนึงก็ มันแปลได้สองประเด็นบางท่านอาจจะแปลว่าเดินทางไกล เดินทางก็ได้ นะคะเดินทางก็ได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรพระอังคารมาจากเรือนสาชะ กลุ่มกับตนุรักษ์ท่านสาชะวินาศ ตนุรักษ์ท่านไปอยู่วินาศและกลุ่มกับดาวสาชะจึงเป็นเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้ นะถึงแม้บางท่านอาจจะบอกว่าสาชาเดินทางใกล้แต่อย่าลืมมันอยู่เรือนวินาศอาจจะอยู่ไกลบ้าน หรือถ้าอีกมุมหนึ่ง การวางตัวของท่านหรือ จากที่ท่านเคยพูดคุยแบบ ชอบสังคมชอบออกสังคมชอบ พบปะผู้คน พอตัวท่านไปอยู่วินาศจะกลายเป็นว่าท่านเก็บตัว ไม่ค่อยจะคุย อ่าถึงเป็นดาววิวาทะก็ไม่อยากวิวาทะกับใครไม่อยากคุยกับใคร นะคะถึงจะมีคู่ธาตุน้ำก็จะเหมือนกับช่วงอย่างเงี้ยจะมีพื้นที่ส่วนตัว ของตัวเองเยอะเข้าสังคมน้อยลงนั่นเองมันก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อาจจะ เปลี่ยนนะคะ แต่ยังไงท่านก็ยัง มีการหารายได้แบบไม่ให้ใครรู้อยู่ซ่อนเร้นแอบแอบซ่อนเร้นนะคะกระดุมพระวินาศ มีเงินก็ไม่ให้ใครรู้นั่นแหละเพราะท่านอยู่วินาศไงกลุ่มกับดาวพระศุกร์อยู่เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของรายได้ที่เข้ามา แบบที่ใครก็ไม่รู้ว่าท่านมีการหารายได้ได้เยอะท่านได้เยอะแต่ท่านก็ไม่ไปโม้ไปอวดนั่นแหละจะออกในความหมายคำว่าวินาศแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือการทำงานของดวงดาวที่ส่งผลต่อชาวราศีกันลัคนากันนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ